จะไปไหนครับป้า ขึ้นรถเดี๋ยวนี้
พอดีว่าป้าลืมเอากระเป๋าตังค์มา ป้าไม่ไปด้วยแล้วจ้ะ
แล้วใครใช้ให้ป้ามาขึ้นรถแต่แรก ถ้าไม่มีเงิน ก็จ่ายเป็นทอง
ป้าจะไปไหน ผมไปส่งเอง
นี่มันลูกค้าฉัน แกมายุ่งอะไรด้วย
แกนั่นแหละอย่ามายุ่งตอนนี้ป้าเป็นลูกค้าฉันแล้ว ตกลงป้าจะไปไหน
ป้าจะไปบริษัทบีทีจ้ะ
งั้นตามผมมา
อย่าไว้ใจมันให้มากล่ะ ดูหน้ามันก็รู้แล้วว่ามันคิดจะขโมยทองป้า
งั้นป้าก็เลือกกันแล้วกัน ว่าป้าจะไปกับผม หรือจะอยู่กับไอ้คนขับรถตู้นี่ ที่จ้องจะเอาทองป้า เดี๋ยวก่อนครับป้า ผมขอโทษนะครับป้า ที่เมื่อกี้ ผมทำตัวหยาบคายไปหน่อย ผมก็แค่อยากขู่ไอ้คนขับรถตู้นั่น ให้มันเลิกยุ่งกับป้านะครับ นี่ครับ
โล่งอกไปที ป้าก็นึกว่าพ่อหนุ่มจะปล้นทองป้าซะอีก ขอบใจนะพ่อหนุ่ม รับไว้เถอะ ป้าจ่ายแทนค่ารถนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ จริงๆแล้ว ผมก็จะมาบริษัทนี้เหมือนกัน ผมกะว่าจะมาสมัครงานที่นี่แหละครับ
อุตส่าห์ดีใจ ว่าได้เจอคนดีๆ แล้วป้าจะไปเรียกวินที่ไหนแล้วเนี่ย
จริงๆแล้ว ผมไม่ได้ขับวินหรอกครับ ผมมาขับแทนพี่ชายผม พี่ชายผม เขาเพิ่งโดนรถชนไปไม่นานนี้ครับ ผมก็เลยต้องมาขับวิน เพื่อหาค่ารักษาพี่ครับ
แล้วรายได้มันไม่ดีเหรอลูก ทำไมถึงจะเลิกขับ
ครับป้า รายได้วินมันไม่แน่นอนครับ ผมก็เลยจะหางานที่มันมั่นคงกว่านี้ครับ
อย่างนี้นี่เอง พ่อหนุ่มจะไปสมัครเป็นรปภใช่ไหม งั้น ช่วยป้าถือส้มไปส่งบนตึกได้ไหมลูก
อีกสิบนาทีก็ถึงเวลาสัมภาษณ์แล้ว แต่ถ้าปล่อยให้ป้าเดินไปคนเดียว จะมีใครขโมยทองป้าอีกหรือเปล่า ก็ได้ครับป้า เดี๋ยวผมช่วยถือไปส่งเองครับ
แจ็ค สัมภาษณ์งานรึยัง
ตอนนี้ผมขับวินอยู่ครับ เดี๋ยวผมไปส่งของให้ลูกค้าเสร็จ แล้วผมก็จะเข้าสัมภาษณ์เลย พี่ไม่ต้องห่วงนะ
ถ้ามันลำบากแจ็คมากเกินไป ก็ไม่ต้องฝืนนะ พี่ไม่อยากให้แจ็คต้องเหนื่อยเพราะพี่
ผมมีพี่แค่คนเดียวนะครับ ถ้าไม่ผมสู้เพื่อพี่ แล้วจะให้ผมสู้เพื่อใคร พี่พักผ่อนเถอะนะ ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก
ไม่เป็นไรนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวป้าเดินไปเองก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมกลัวป้าจะตกอยู่ในอันตรายอีก
ไม่เป็นไรหรอก แถวนี้มีแต่คนคุ้นเคยกับป้าทั้งนั้น ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเก็บติดตัวไว้เถอะนะ มันจะทำให้พ่อหนุ่มประสบความสำเร็จ
นายมาสัมภาษณ์ตำแหน่งรปภใช่ไหม
ใช่ครับ
นายไม่ต้องเข้าไปหรอก เขาได้คนละ
ผมขอโทษนะครับพี่
เดี๋ยวก่อนค่ะ ท่านประธานรอคุณอยู่ เชิญค่ะ ท่านประธานคะ คนถือถุงส้มมาแล้วค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ คุณผ่านการสัมภาษณ์งาน
อะไรนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ได้มาสัมภาษณ์เลยนะครับ แล้วจะผ่านได้ไงครับ
ก็เพราะถุงส้มในมือของคุณไงคะ
แพมลูก ลูกเปิดรับสมัครงานตำแหน่งรปภอยู่ใช่ไหม แม่มีคนดีๆคนหนึ่งจะแนะนำ เขาถือถุงส้ม แม่ฝากแพมรับเขาเข้าทำงานด้วยนะลูก
ขอบคุณนะครับคุณป้า
ฉันต่างหากค่ะ ที่ต้องขอบคุณคุณ ถ้าไม่ได้คุณแม่ของฉันต้องแย่แน่ๆค่ะ แม่ฉันเขาฝากขอบคุณคุณด้วยนะคะ แกเล่าให้ฉันฟังว่าคุณกล้าที่จะปกป้องคนที่อ่อนแอ ซื่อสัตย์และไม่เอาเปรียบคนอื่น ทั้งยังเป็นคนที่กตัญญูต่อครอบครัว ฉันดีใจนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับคนแบบคุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมสัญญาครับว่าผมจะตั้งใจทำงาน
ส่วนเรื่องพี่ชายของคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แม่ของฉันเขาฝากให้ฉันดูแลเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ คุณได้เข้ามาทำงานที่นี่ แล้วค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดของพี่ชายคุณ ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเองค่ะ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุณทำความดี และเป็นกำลังใจให้คุณทำความดีต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณนะครับคุณป้า